สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมคุณปู่ T5 นะครับตอนนี้ทำไปถึงไหนกันแล้ว ก็ใกล้ ความสำเร็จไปประมาณ 90% แล้วนะครับตอนนี้เหลืออะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ พามคุณปู่ T5 นะครับตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องใส่ลงใส่ล้ออะไรเรียบร้อยหมดแล้วไปวิ่ง run ก็โอเคแล้วระบบความร้อนปกตินะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้ สี โอเคแล้วยังไม่ได้ขัดสีนะ ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าเหมือนกับแอร์เขารั่วนะครับมันมีซึม นะฮะเติมเข้าไปแล้วมันก็เย็น เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้ทำระบบแอร์เลยนะระบบแอร์ก็ แอร์หน้าแอร์หลังแอร์หลังไม่ติดไม่รู้เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีความเย็นขึ้นมาแต่มันไม่ค่อยฉ่ำนะครับเหมือนตอนเราขับมาตอนที่ผมขับมาจากกรุงเทพอ่ะมันเย็นอยู่นะครับมันเย็นอยู่แต่ว่า เหมือนกับเจ้าของรถเขา เติมน้ำยามานะครับแต่ว่าเราจอดไปนานๆเนี่ยมันซึมนะครับมันซึมก็เดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เบาะก็หุ้มใหม่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นลายอย่างนี้เลยลูกค้าบอกเอาดำนะครับผมก็จัดดำให้เลยนะฮะ นี่เป็นยังไง ก็สีดำตัดลายข้าวหลามตัดนะครับเป็นข้าวหลามตัดมีนุ่มๆนิ่มๆแล้วก็ปั้นขอบขึ้นมาใหม่นะครับฝั่งนู้นมันล้มก็เลยปั้นนะนี่เห็นไหมฮะ แผงประตูก็หุ้มใหม่นะตรงนี้อาจจะขึ้นลือขลาดเพราะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับขึ้นลือขลาดมาสั้น <laughs> นี่ก็ เป็น เบาะหุ้มใหม่นะครับแผงประตูหุ้มใหม่ตัวนี้จะเป็น soft นะเป็น soft ตัวนี้ก็จะกุ๊กกิ๊กๆหน่อยนะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับ นะนี่ตัวนี้เป็นลายไม้นะ เรียบร้อยสวยงามนะครับสวยงามแจมโบโจโอโบวะ นะฮะ ประตู ด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับโล่งๆอย่างนี้เลยเห็นไหมลูกค้าจะไปทำภายในเองนะครับก็ข้างบนยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะข้างบนยังอยู่เหมือนเดิม นี่ วิบวับ นี่ ด้านข้างนะครับ สีเสือก็โอเคแล้วนะเหลือขัดสีก็จะเงาวิบวับมาเหมือนเดิมนะครับ ด้านท้าย นี่นะครับ สวยงามนะระบบไฟติดหมดนะครับระบบไฟติดหมดเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตอนนี้สตาร์ทรถชาร์จแบตไปหน่อยนะรถมันจอดนานนะครับไม่ได้ถอดไอ้ขอขั้วแบตแล้วก็ไม่ได้ชาร์จนะครับ ไฟหน้า ไฟผ่าหมากนะครับ ครบหมดนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ อ้าวไฟท้ายขาดนะครับไฟท้ายขาดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับ นี่ ตอนลองมันติดตอนนี้มันไม่ติดไม่รู้แล้ว ไฟลงไฟหน้าไฟเลี้ยวติดแต่ตรงนี้มีร้าวนิดนึงนะครับแต่เสียดายของแท้นะ ผมก็เลยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มันใช้ได้ก็ใช้ไปนะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อ๋อคันนี้ลูกค้านะครับ ให้ผมหารถให้นะครับผมก็หาแล้วก็ เขาเรียกอะไร ได้ลงได้รูปภาพได้วิดีโออะไรมาก็ โทรส่งรูปไปให้ลูกค้าดูว่าโอเคไหมอะไรไหมนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็เขาเปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะครับ ช่วงล่างได้เลยนะช่วงล่างยังดีอยู่แล้วก็ ผมก็มาไล่เฟืองนะครับไล่เฟืองท้ายเพราะว่าปลายมันไม่ไหลนะครับปลายมันไม่ไหลปลายมันตื้อๆผมก็เลยไล่เฟืองท้ายใหม่เอาเฟืองท้ายเป็น limited ด้วยเผื่อได้ติดอุปสรรคอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ดีกว่าเฟืองท้ายอิสระนะครับมันติดล้อหนึ่งอีกล้อหนึ่งมันไม่หมุนเลยนะแต่นี่มันก็ มี limited slip นะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะ นี่ โดยรวมคันนี้เสร็จแล้วก็มาเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับมาไล่แล้วก็ทำทรงทำสีนะครับจัดศอกจัดทรงอะไรต่างๆก็ประมาณนี้นะคันนี้ นะทุกอย่างเดิมๆมากับรถยังไงก็อย่างนั้นแล้วก็มาทำสีแล้วก็ ไล่ดูระบบน้ำระบบช่วงล่างนิดๆหน่อยๆนะเก็บไล่เฟืองต่างๆก็ประมาณนี้ สำหรับคันนี้นะครับ นี่ T5 นะครับ T5 คันนี้ ก็ไม่เกินอาทิตย์ก็น่าจะจบนะครับเดี๋ยวเอาไปร้านแอร์ก่อนนะครับไล่ระบบแอร์ให้มันจบก่อนนะครับให้มันเย็นมันฉ่ำเพราะว่าลูกค้าจะขับกลับชลบุรีนะครับชลบุรีนี่นะฮะ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ว้า ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่ร้านแอร์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับครับผมตอนนี้ก็เอามาวิ่ง test นะครับ ระหว่างเดินทางไป ร้านแอร์นะครับร้านแอร์ เสียงยางก็จะวูบหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นยางมัดนะยางมัดยางบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ได้หล่อนะดูดีทรงสวยแต่ว่าเสียงหนวกหูมากยิ่งเรายังไม่ได้บุภายในเนี่ย เสียงยิ่งโอ้โห อลังการชัดเจนเลยนะครับอลังการชัดเจนเลย นี่นะครับระบบเบรกปกตินะครับระบบเบรกผมก็เบรกปกติเลย นะครับเกียร์เกอร์เข้าไม่มีสะดุดนะครับ รู้สึกว่าเฟืองท้ายตัวนี้จะเป็นของเวนจูรี่นะครับเวนจูรี่แล้วก็ใส่ limited เข้าไปนะครับ มันจะทำให้ ตะกุยในอุปสรรคดีขึ้นนะครับดีขึ้นมา ความร้อนนิ่งๆเลยนะครับนี่ มีไฟกระพริบประตูปิ๊บปิ๊บปิ๊บเดี๋ยวผมต้องแก้ตรงประตูแล้วน่าจะเป็นประตูขวาเนี่ยผมเอาแขนโอเค เดี๋ยวตั้งประตูเข้าไปอีกนะครับไฟประตูมันโชว์ นะ นี่นะครับ ก็วิ่ง100นะครับเสียงเครื่องเงียบๆนะครับแต่ว่าเสียงยางมาดังๆนะครับ นี่ก็แต่ว่าน่าจะใส่คันนี้ ทำแอร์อะไรเสร็จน่าจะใส่เครื่องเสียงนะแล้วก็ ใส่จอใส่กล้องถอยมองหลังก็น่าจะจบแล้วนะครับนี่ ทำแอร์ก็เดี๋ยวจบแล้วครับแล้วขาดทรงขาดสีแต่งออกนะครับเพราะว่าเราหน้าที่ของผมก็คือว่าจัดทรงนะได้รถมาจัดทรงเก็บงานสภาพเล็กๆน้อยๆพร้อมใช้งานนะครับเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับไล่ข้างเครื่องไล่ดูระบบน้ำมันใหม่หน่อยแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าเครื่องเขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับเครื่องตัวนี้มันก็มหาอึดถึกทนอยู่แล้วนะแล้วก็ช่วงล่าง เล็กๆน้อยๆไล่ดูแค่ระบบเบรกอะไรต่างๆนะครับเพราะมันยังแน่นดีอยู่ นะก็ช่วยลูกค้า save ไปอีกได้เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องไปไล่ระบบแอร์อีกทีนึงเสร็จแล้วก็ เหลืออะไรอีกเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยนะครับขัดสี คันนี้มี rack หลังคานะครับแล้วก็มี awning ของ RV นะครับ awning เป็น RV เป็นระบบ manual หมุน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 แล้วก็กางออกนะครับเดี๋ยว ตอนนี้กำลังพ่นสี rack หลังคาอยู่เดี๋ยวไปทำแอร์ทำอะไรเสร็จแล้วใส่ทีเดียวนะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจ อยากมีรถ camper car นะครับ camper van แล้วก็โทรมาสอบถามได้นะครับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะคันนี้มีเจ้าของแล้วแต่ผมสามารถหาให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ buddy หลายท่านให้หา buddy ให้ผมบอกตรงๆว่าหายากมากนะครับ มันไม่ค่อยมีนะแล้วก็ มันมีแหละแต่ว่าสภาพมันสวยเลย สวยแล้วราคามันสูงนะครับตอนนี้ก็ แต่ก็ว่ามันก็สูงหมดทุกรุ่นนะตอนนี้ buddy มีทั้ง buddy มีทั้งหัวจรวด E24 ก็กำลังจะราคาขึ้นนะครับ E24 ราคากำลังขึ้นก็ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปอยากได้ตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 089-722-9744 นะครับพร้อมจบทุกโปรเจกต์นั่นเองนะครับแต่ว่าภายในนี่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าทำให้ได้แหละแต่แปะข้างปูพื้นแต่มันไม่ได้สวยงามนะครับก็ตามฝีมือผมก็แล้วกันนะครับดูดีแค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ได้แบบเรียบร้อยเรียบหรูอะไรนักมายแล้วก็จะเป๊ะเป๊ะเข้ามุมเข้าอะไรมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็โดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินแค่นั้นเองนะก็คร่าวๆก็แล้วกันเดี๋ยวเรา warp ไปที่ร้านแอร์กันดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงร้านแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านพี่เจมี่นี่นะฮะ อยู่นี่นี่เอง ทั้งติดฟิล์มทั้งอะไรต่างๆนะครับ ร้านแอร์ นี่ครับเครื่องก็เดี๋ยวเขาเช็คระบบแอร์ก่อนสักแป๊บนะครับ ดูว่ามีรั่วมีดันไหมครับ นี่เด้อ ใช่ประตูค้าง ครับเปิดประตูข้างนะครับ เช็ครั่วแอร์นะฮะ รอดไม่รอดไม่รู้นะครับเดี๋ยว มันไม่ฉ่ำนะครับมันเย็นอยู่แต่มันไม่ฉ่ำจอดนานนะครับผมเติมไปแล้วนะก่อนจะออกมาก็เติมอยู่ที่อู่ไปแล้ว ครับแต่น่าจะรั่วน่าจะซึมประมาณนี้ สวยงามวิบวับวิบวับนะ เหลือขัดสีใส่แหลกหลังคาใส่ออนิ่งนะครับก็เดี๋ยวส่งมอบได้ละนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย